สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิสาจวัน อยู่ชั้นอนุบาล2/1เพื่อนๆทุกคนโปรดยืนขึ้นค่ะ เพื่อนๆทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้อ 1 ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อ 2
ข้อ 2
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเป็นลูกที่ดี
จะเป็นลูกที่ดี
ของพ่อแม่
ของพ่อแม่
เป็นศิษย์ที่ดี
เป็นศิษย์ที่ดี
ของคุณครู
ของคุณครู
และจะเป็นเพื่อนที่ดี
และจะเป็นเพื่อนที่ดี
ของเพื่อนเพื่อน
ของเพื่อนเพื่อน
ข้อ 3
ข้อ 3
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจเรียน
จะตั้งใจเรียน
แสวงหาความรู้อยู่เสมอ
แสวงหาความรู้อยู่เสมอ
เพื่อเป็นพลเมืองดี
เพื่อเป็นพลเมืองดี
ของชาติ
ของชาติ
ตลอดไป
ตลอดไป